ปฏิวัติความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญสู่โลกอนาคต MEDEZE ขอมอบโอกาสทองในการดูแลสุขภาพและรักษาร่างกายของคุณและคนที่คุณรัก ด้วยเซลล์บำบัดส่วนบุคคล วันนี้นักวิทยาศาสตร์และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ค้นพบหลักฐานยืนยันการใช้เซลล์ซ่อมเซลล์ เพื่อรักษาโรคเสื่อมของร่างกาย เพราะร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยอวัยวะและเซลล์นับล้าน ที่เริ่มต้นจากเซลล์สองเซลล์มาผสานรวมกัน เพื่อสร้างรูปแบบเซลล์ที่มีหน้าที่แตกต่างกัน กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเนื้อเยื่อและอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย แต่เซลล์ไม่สามารถมีชีวิตคงอยู่ตลอดกาล สุดท้ายแล้วเซลล์ต้องตาย มีความโชคดีที่เซลล์กลุ่มหนึ่งมีความสามารถในการแบ่งตัว และฟื้นฟูเซลล์อื่น ๆ ได้ เซลล์เหล่านั้นเรียกว่า Stem cell เพื่อปลุกความสามารถในการทดแทน ยับยั้ง และฟื้นฟูสภาวะเสื่อมของร่างกายให้กลับคืนมา ทดแทน เมื่อเซลล์ในอวัยวะใดบาดเจ็บ สูญเสีย หรือเสื่อมสภาพ Stem cell จะเปลี่ยนตัวเองเป็นอวัยวะนั้น และทำหน้าที่ทดแทนเซลล์เดิม ยับยั้งการทำลาย โดยกดการทำงานของ T เซลล์และ B เซลล์ที่สร้างกระบวนการอักเสบที่มากเกิน ฟื้นฟูด้วยการหลั่งสาร growth factor เพื่อกระตุ้นระบบการรักษาของร่างกาย โดยสร้างเส้นเลือดขนาดเล็กไปยังเซลล์ต่างๆ ทำให้มีการนำส่งออกซิเจน และสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้ดีขึ้น เพื่อให้เซลล์ที่บาดเจ็บกลับเข้าสู่สภาพสมบูรณ์โดยเร็ว การจัดเก็บไขมัน 10 กรัม เพื่อคัดแยกสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อมีเซนไคม์หรือ MSC นั้น สามารถทำได้ในทุกช่วงอายุ ไขมันที่ถูกจัดเก็บแล้วจะถูกนำส่งสู่ห้องปฏิบัติการคุณภาพของ MEDEZE Group เพื่อคัดแยกและเพาะเลี้ยงเพิ่มจำนวน MSC ด้วยเทคโนโลยีอันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ MEDEZE เราสามารถเพิ่มจำนวน MSC ของคุณได้อย่างไร้ขีดจำกัด โดยคงศักยภาพในการพัฒนาสู่การสร้างอวัยวะได้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง รับประกันความสำเร็จ โดยทุกตัวอย่างจะถูกทดสอบการปราศจากเชื้อโรค และยืนยันคุณภาพ MSC ในระดับโครโมโซม โดยใช้โปรแกรมควบคุมระบบจัดเก็บข้อมูล เพื่อให้ทุกขั้นตอนเป็นไปตามมาตรฐานสากล สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อนุมัติการใช้งานสารไครโอโปรเทคแทนต์เพื่อให้เซลล์อยู่รอด และคงสภาพได้โดยไม่ถูกทำลายในขณะแช่แข็ง เมื่อกระบวนการเสร็จสมบูรณ์ MSC ที่ได้จะถูกจัดเก็บไว้ที่อุณหภูมิ -196 องศาเซลเซียส เพื่อคงสภาพได้นานกว่า 100 ปี และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่คุณจะได้ใช้ MSC ของตัวคุณเอง หมดความกังวลถึงเรื่องการปฏิเสธเนื้อเยื่อ การแพ้หรือภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากการได้รับเซลล์จากผู้อื่น ยินดีต้อนรับสู่พลังแห่งการบำบัดทางชีวภาพ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ MEDEZE Group ธนาคาร Stem Cell ส่วนบุคคลเพื่อทุกคนในครอบครัว